สวัสดีครับ รีวิว Surface Pro 3 ของ Microsoft นะ คือ tablet เมาส์ปากกา Windows 8.1 เอาสั้นๆเลยรีวิวนี้เกิดขึ้นบนคำถามที่ว่ามันจะแทน Cintiq ได้ไหม ในการวาดรูปแทนคุ้มไหมกับใช้แทน Companion 2 นะครับ คือแทน Cintiq กับ Companion 2 ได้ไหมอ่ะ มันเป็นใช้ปากกาเนาะจิ้มไป เนี่ย ผมปิดระบบ touch ไว้นะ ปิดไว้เพราะว่านี่มือมันชอบไปโดน ต่อให้เขาจะมีระบบ palm block มาเถอะระบบ palm block ก็คือมัน detect ปากกาเจออย่างเงี้ย มันจะปิด touch screen โดยอัตโนมัติ แต่ประเด็นคือเวลาเราวาดเนี่ย นิ้วเรามือเรานิ้วก้อยผมเนี่ยมันไปโดนจอก่อนอยู่ละ คือก่อนที่ไอ้ปลายปากกาเนี่ยมันจะมาถึงเนี่ยไอ้มือเนี่ยโดนก่อนอยู่ละ ก็จะชอบไปโดนประจำก็เลยไปปิดไว้นะครับ เริ่มกันเลย ตัวที่เขานิยมซื้อกันมากที่สุดนะครับ ก็คือรุ่นราคาประมาณ 35,500 มี USB มาให้ 1 อัน อันนี้เป็น Display Port แล้วก็ปรับฐานตรงนี้ได้ เบา หนักแค่ 700 กรัมเท่านั้น วัสดุข้างหลังนะครับทำจากแมกนีเซียมอลลอยก็เป็นโลหะ ฐานขาตั้งเนี่ยมันทำดีนะ คือถ้าเป็น tablet อันอื่นเนี่ยมันจะปรับเป็นทีละแก๊กเป็นทีละระดับตั้งได้ฟรีๆเลย คือปรับระดับไหนก็ได้ มันจะล็อกให้เอง เวลาใช้งานวาดรูปจริงเนี่ยยังไงผมก็ใช้สุดอยู่ดี คือเคยตั้งแบบนี้ละ คือถ้าวางกับพื้นปกตินะ จะไหลไปข้างหลังก็แก้ปัญหาด้วยกันวางแบนๆอย่างเงี้ยแหละ ไอ้นี่ที่ผมประทับใจอย่างหนึ่งก็คือนี่เลย สายชาร์จแบตเตอรี่ ดูดิ บางเบา มีหัวแค่นี้ หัวเสียบแค่นี้เล็กๆ แล้วมันเป็นแม่เหล็กด้วย มันดูดง่าย เสียบง่าย ไม่ต้องเล็ง สายไม่ใหญ่ Cintiq สายใหญ่มาก ตรงนี้แป๊บแค่นี้ แปะไว้แค่นี้คือชาร์จละ เนี่ย ถามว่าร้อนไหมตอนนั่งทำงานอุ่นอะอุ่น ร้อนเลยตรงเนี้ยร้อน แต่ทำไปเรื่อยๆจะชิน แต่ก็จะรำคาญมือนิดหน่อย Cintiq เป็นนะเป็นเหมือนกัน แต่ว่าใน Microsoft เขาทำระบบระบายอากาศมาใหม่นะ คือตรงนี้มันเป็นแบบเป็นช่องระบายอากาศ ทั้งหมดเนี้ยแค่ 700 กรัมก็ประมาณ iPad แต่ว่าได้ใหญ่กว่า 12 นิ้วเลยนะตัวนี้ ตัวปากกาก็ข้างในเนี้ยก็จะ ปากกานี่ดราม่ามาก เดี๋ยวค่อยพูดยาวๆ ใช้ถ่าน 4A 1 ก้อนเนี่ยเล็กนิดเดียวเอง มันไม่ใช่ถ่าน 4A แค่ก้อนเดียว จะมีถ่านเล็กๆ เหมือนถ่านนาฬิกาเหมือนถ่านดิจิมอนน่ะ อีก 2 ก้อนบนนี้ ตัวคีย์บอร์ดครับ อุปกรณ์เสริมดูนี่ไทย cover ผมบอกเลยว่าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ 4,000 กว่าบาท แต่ข้อดีคือมันเป็นแม่เหล็ก คือเสียบแกร็บลงไปเนี่ยคีย์บอร์ดใช้ได้เลย แล้วก็จะมีไฟด้วย แล้วก็มันจะมีที่เสียบปากกาไว้ข้างๆ แต่ตอนนี้ผมใช้คีย์บอร์ด wireless ซึ่งจริงแก้ขัดโดยการซื้อถูกๆมาก็ได้ครับ ประมาณ 600 700 900 ของ Logitech หรือว่าของ Rapoo ก็ได้เนี่ย อ่ะ มาถึงเรื่องทดสอบสำคัญนะครับ Photoshop ปากกา n-trig อันนี้แรงกดแค่256ระดับแต่ว่าเขาบอกว่าจะแม่นขึ้นแต่ว่าจะตัดอะไรนะองศา วาดเอียงๆออกไปก็คือ ปกติวาดเอียงๆใน Cintiq เนี่ยมันก็จะติดแต่อันนี้จะไม่ค่อยติดหน่อยเพราะว่าแรงกดมันจะน้อยด้วยอย่างแรกคือเนี่ยเราสามารถลากไปจนสุดได้แต่ของ Microsoft เนี่ยลากจนสุดขอบได้ หลุดขอบเพราะอะไรเพราะสนามแม่เหล็กมันหลุดจากแผ่นอะคือถ้าเป็นของ Cintiq ของ Wacom ที่มันไม่ต้องใช้ถ่านอย่างเงี้ยมันจะมีแผ่นรองใต้จออีกแผ่นหนึ่งเป็นแผ่นสะท้อนแม่เหล็กก็คือถ้าเกิดมันหลุดแผ่นนั้นไปมันก็จะไม่รับสัญญาณนะครับแต่ของ Microsoft คือมัน เหมือนเป็นรับสัญญาณตลอดปากกาดีไหมปากกา เอามาเนี่ยผมต้องไปเปลี่ยนตั้งปุ่มใหม่นะให้จากเนี่ยเป็นคลิกซ้ายคลิกขวา นี่ วาดก็ตามน้ำหนัก เห็นไหม แต่ถ้าเบาไปเลยอ่ะเบาไปเลยจะไม่ค่อยติด เพราะว่าก็อย่างว่าแรงกดมันประมาณ256ระดับคือจะค่อยๆล่างเป็นดินสออะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยติดประเด็น มาเดี๋ยวทดลองวาดดูนะครับ ก็คือใช้งานร่างได้เหลือเฟือ แต่ถ้าเก็บงานละเอียดผมว่ายังไม่ค่อย work มากเพราะว่าดูปากกานะฮะ คือถ้าเป็นของ Wacom เนี่ย Intuos หรือว่า Cintiq เนี่ย ระบายแค่เนี้ยคือมันออกละ แต่นี้ไม่ออกต้องกดลงไปแรงๆหน่อย ต้องออกแรงกดถามว่ามันเป็นแรงกดเยอะไหมคือถ้าเกิดเป็นคนที่วาดรูปอะไอการลากเบาๆอะไรเงี้ยมันมีผลนะแบบ เวลาที่เราจะลองล่างลองหมุนๆดูก่อนเนี่ยแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ติดอะก็ต้องออกแรงเยอะขึ้น เส้นเข้มอีก เนี่ยคือถ้าใช้ล่างอะได้ ไม่มีปัญหา ได้ปากกาตัวนี้มันไม่โชว์ขอบของยังลบด้วยนะ ถึงผมจะกดแท็บแล้วก็เหอะ ไม่ใช่กด Caps Lock แล้วก็เหอะอ่ะเนี่ยสมมติยังลบมันใหญ่เท่านี้ใช่ไหมแต่เวลาลบเนี่ย มันกินขอบเข้าไปเนี่ย ยังไม่ลบเลย ต้องไถขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นปะ คือเหมือนขนาดยังลบมันก็ <laughs> อยู่ประมาณวงแค่เนี้ยแต่ใหญ่กว่านี้ก็ต้องขยายอีกอ่ะ ก็เหมือนวงเท่าเดิมอ่ะแต่สมมุติถ้าจะเก็บงานละเอียดนะสมมุติแบบพอผมจะตัดเส้นละ คือมันก็ยังพอได้แต่ว่า มันจะไม่ละเอียดเท่า Cintiq นิดนึง คือถ้าเป็นตัวละครที่มันตัดเส้นอย่างเงี้ยเส้นทึบอย่างเงี้ยอ่ะ ก็ยังพอไหวก็คือวาดไปแล้วก็เก็บขอบไป แต่ประเด็นคือ เขาเรียกว่าอะไรวะน้ำหนักความละเอียดของเส้นสมมุติแบบเราจะลากไอ้ตรงขอบตาตรงเนี้ยให้มันแบบบางๆลงมาก่อนผมก็จะ ลากเบาๆแต่มันจะไม่ค่อยติดก็ต้องเอาลงน้ำหนักหน่อยซึ่งน้ำหนักบางครั้งมันก็เยอะไปคือไอ้ส่วนต่างตรงนี้แหละที่มันต่างกับปากกาของ Wacom ของ Intuos นะฮะถามว่ามีปัญหาไหมก็ไม่ถึงกับมีปัญหาหรอกถามพอทำงานไหมก็คือทำงานล่างหยาบๆได้ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติเป็น paint นะครับสมมติผมก็ paint ไม่ค่อยเก่งหัวสี อันนี้เทสีลงไปเลย แต่ถ้าจะละเลงแบบผสมสีก็ไปปรับหัวบัตรนิดนึงให้มันมี transfer ด้วย pen pressure โอเคเห็นไหมมันก็จะมีหัวสีส้มแบบค่อยๆจาง ถ้าผสม แดง เห็นไหมเราก็จะ เกลี่ยๆมันไปเรื่อยๆ ก็ไล่สีได้ในระดับหนึ่ง ถามว่า เทียบกับของ Wacom Cintiq เราเป็นยังไง <laughs> ก็อย่างที่บอกมันก็เหมือนระบายเส้นนะครับก็คือแรงกดมัน256ระดับใช่ป่ะ ก็คือเราอาจจะลงได้ไม่ละเอียดเท่า วิธีแก้ก็คือเราก็ต้องค่อยๆแบบสมมุติว่าถ้าสีมันเข้มเกินไปเราก็มาปรับให้มัน อ่อนลงทีละนิดทีละนิดเราค่อยระบาย ก็ต้องมาคอยจิ้มอย่างเงี้ยสมมุติถ้าจะเอาเกลี่ย ถ้าจะเกลี่ยให้มัน เข้าหากันอะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่แบบ จะ เลงแบบสมมุติถ้าเป็นสีนี้เลยนะ เข้มปื๊ด แล้วไปค่อยๆอ่อนอย่างเงี้ยมันจะค่อยมันจะไม่ได้ละเอียดเท่าสมมุติถ้าเป็นสีแดง ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรมากถ้าจะเพ้นหยาบๆคือถ้าเกิดใช้ของ Cintiq หรือของ Intuos Bamboo อะไรพวกเนี้ย รุ่นต่ำสุดของ Bamboo ยังดีกว่า แต่ถามว่าไอ้ตัวนี้ทำงานได้ไหมคือก็ไม่ถึงกับปรับตัวยาก แต่มันจะเกลี่ยไม่ละเอียดเท่าอาจจะเพราะว่าผมฝีมือยังไม่ดีมากนะฮะใน tablet ที่ผมใช้ประจำมันจะเกลี่ยง่ายกว่านี้หน่อยถ้าไม่อยากให้มัน transfer แล้วก็ติ๊ก transfer ออกมันจะเป็นสีสดๆ นะครับผมเอามาใช้เนี่ยหลักๆก็เลยผมรู้สึกว่ามันเอามาร่างภาพได้ดีสมมุติเนี่ย ร่างเนี่ยแค่เส้นธรรมดาเนี่ยแบบร่างว่าโอเคช่องนี้มีตัวอะไรมีตัวละครตัวนี้อยู่แล้วก็มีคำพูดอะไรมี acting ยังไงเนี่ยแค่เนี้ยกองไว้เหมือนว่า storyboard แต่ก็ยังดีกว่าพวกไอ้พวก iPad พวก Note 4 พวกปากกาที่มันทำ stylus ออกมาเยอะนะครับถึงไอ้พวกนั้นจะเป็นปากกาของ Wacom ก็ตามแต่มันเหมือนปากกา Wacom แบบกักอะ คือสมมุติถ้าเป็นของ Wacom นะครับ Cintiq อันนี้ Cintiq นะ 13HD ดู เนี่ยสมมุติถ้าลากไปจนสุดเงี้ยเปิบเปิบเปิบข้างบนมันจะไม่สุดเท่าของ Microsoft นะครับของ Surface เพราะว่าเหมือนแบบตรงนี้มันสุดขอบของไอแผ่นรับสัญญาณมันละแต่ถามว่าจะไประบายตรงขอบไหมก็ระบายได้ครับก็แค่ไปค่อยๆทำแค่นั้นเองแค่ว่าถ้าเกิดลากเร็วๆแค่นี้มันจะหลุดถามว่าต่างกันมากไหมโอ้ยช่างแม่งเหรอรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นของ Wacom เนี้ยปากกาอย่างน้อยเนี่ยมันวางเอียงเอียงยังไงนะก็ มีเส้นเห็นปะ แล้วเบาขนาดไหนก็มีเส้น จะตั้งตรงจะเบาจะเอียงมันก็มีเส้นนะครับก็คือแบบเราจะค่อยๆวาดแบบปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ยมันทำได้ เนี่ยสมมตินะเราล่างตัวหนึ่งมา ค่อยๆล่างปื๊ดปื๊ด แรงกดมันละเอียดกว่ามันก็ไม่ได้ละเลยแรงกดที่เราน้อยของนักวาดอะซึ่งแน่นอน มันดีกว่าอยู่แล้วล่ะปากกาของ Wacom ตอนนี้แม่งที่หนึ่งในโลกละ ถ้าเราอยากเกลี่ยบ่อยๆแล้วก็กด alternate บ่อยๆนะฮะคือจิ้มสีที่มันอยู่ระหว่างกลางค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าขอบมันยังหายอยู่ใช่ไหมอันนี้เป็นเทคนิคของแต่ละคนละปรับ hardness soft ลง เห็นไหมมันก็จะ soft นะครับนี่คือของ Wacom ทีนี้มาว่ากันเรื่องสำคัญที่สุดบทสรุปเลยนะคือมันแทนกันได้ไหมผมรู้สึกว่า มันทำมาเฉพาะกลุ่มตลาดคือ Cintiq นะสมมติถ้านี้ราคา 35,000 นะได้ i7 ได้ SSD 128 จิกมาไอตัวนี้ เนี้ยราคาต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทแต่ตัวนี้ตัวเดียวมันจบไม่ได้มันต้องมี notebook ด้วยอีกตัวหนึ่งมันไม่มี CPU ในตัวแปลว่าต้องซื้อ2อันนะฮะถ้ามี Cintiq ด้วยต้องซื้อ2อัน อันนี้ก็ประมาณ 20,000 อันนี้ก็ 30,000 รวมเป็น 60,000 แล้วแต่ว่าอันนี้ตัวเดียวมันจบไงเรายกไปแค่เนี้ยเนี่ยแผ่นเดียวแล้วก็ หยิบปากกาออกมาวาดได้เลยแต่ถ้าต้องใช้ Cintiq เนี่ยสมมติออกไปสมมติไปร้านกาแฟใช่ปะคือไปนั่งทำงานข้างนอกที่มหาลัยที่ใต้ถุนตึกสักอย่างถ้าเป็น Cintiq มึงจะต้อง ขนไอเนี่ยไปอันหนึ่ง ขน notebook ไปอันหนึ่งพอไปถึงที่แล้วจะมีปลั๊ก Cintiq อยู่1ปลั๊กปลั๊ก notebook อีก1ปลั๊กแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนคนอื่นเขามึงก็ต้องหาปลั๊ก3ตาอีก1ตัวสายระโยงระยางนะฮะคือยังไงก็ต้องเสียบปลั๊กแล้วสาย Cintiq ใหญ่มากสายไฟ Cintiq เนี่ยโอ้โหพ่วงไม่รู้ตั้งกี่ชั้นเนี่ยพ่วงออกมาเนี่ยแล้วก็นั่นนะปลั๊กใหญ่ครับแต่ว่าเป็นไอเนี้ยตัวเดียวจบเลยคือไม่ต้องมีปลั๊กพกไอเนี้ยกับ คีย์บอร์ดเล็กๆสักอันหนึ่งอันนี้คีย์บอร์ดผมใหญ่นะฮะพกไปด้วยแล้วก็นั่งทำงานได้เลยหรือถ้าไม่ใช่คีย์บอร์ดนั้นมันก็จะมีคีย์บอร์ดในตัวให้ก็เหมือน tablet ทั่วๆไปนะเหมือน Windows Phone จิ้มออกมามันก็จะมี บอกสมมุติว่ากด Ctrl S ใช่ป่ะ Ctrl S Save อันนี้คือความสะดวกอันนี้คือคุณภาพเก็บงานถามว่าอันนี้เทียบกับ Cintiq ธรรมดานะครับถ้าเทียบกับ Companion 2 ล่ะพูดง่ายๆก็คือมันคือไอตัว 13 HD นี่แหละแต่มี CPU อยู่ข้างในแต่ Companion 2 เนี่ยสเปค i5 กับ i7 เนี่ยราคา i5 SSD 256 GB เนี่ย128 GB 128 GB ก็ 60,000 เข้าไปละแล้วก็ถ้าเป็น i7 26 GB เนี่ยก็ปาไป 80,000 กว่าบาทคือจริงๆถ้ามีตังก็อยากได้อย่างนั้นแต่ถ้าตังยังไม่ถึงมันก็มีให้ระหว่าง2 choice อะซื้อไอ้2ตัวเนี้ยคือ notebook กับ Cintiq พกพาไปนู่นไปนี่พ่วงหาปลั๊ก3ตาไปด้วยกับ ตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็ยอมลดสเปคของปากกามาหน่อยก็เลือกดูแล้วกันว่าอันไหนคุ้มกว่าสำหรับผมคือถ้ามีทั้งคู่ก็ดี <laughs> คือไอเนี่ยเอาไว้ร่างภาพหรือเก็บงานหยาบๆหรือว่าตัดต่อง่ายๆคือถ้าเก็บงาน paint อะใน Cintiq โอเคกว่าอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามีที่มีนี้คือที่ไม่ต้องใช้ความงานละเอียดมากทำได้หมดเลยเพราะมันคือ Windows ครับแล้วแบตอยู่อึดมากคือเปิดทิ้งไว้ทั้งวันเนี่ย9 ถึง 10 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่หมดเลยยังไม่ถึงครึ่งเลยผมก็นั่งวาดรูปแล้วก็ sleep ปิด ล็อกหน้าจออะไรไปด้วยเนี่ยมันก็ยังไม่หมดคือเหมือนแบบกลุ่มเป้าหมายเขาเอาไว้สำหรับเน้นสะดวกซึ่งยังไม่มี tablet ไหนในท้องตลาดทำได้สะดวกเท่านี้นะฮะ tablet อื่นมีเป็นวิดีโอ8มีถูกกว่านี้มีแต่ไม่มีปากกาอันนี้เราคุยเฉพาะนักวาดมันต้องใช้ปากกาแต่อย่าไปถ้าจะเอามาเน้นงานวาดอย่างเดียวนะอย่าไปสนกับพวก i5 i7 i3 มากคือขั้นต่ำ i3 แม่งก็เหลือเฟือแล้วแต่ว่าแย่หน่อยที่รุ่นนี้มันมีแรมมาให้แค่4จิกก็คือใช้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เต็มแล้วเนี่ยเล่นเน็ตอะไรได้ตามปกติอ่ะถ้าเล่นบนโคมเนี่ยจะเปิดกี่หน้าก็ขึ้นอยู่กับแรมที่เรามีเลยนะครับแรมเยอะก็เปิดได้หลายหน้านะฮะกินแรมโดยส่วนตัวเลยซึ่งผมรู้สึกว่า4จิกมันน้อยไปหน่อยแต่ถ้า8จิกราคาก็จะโดดไปอีก10,000เหลืออะไรอีกขอดูโพยก่อนจดอะไรบ้างวะคือตัวเนี้ยก็คือเหมือนแบบถือไปกินข้าวไปเข้าห้องน้ำไปทำงานร่างภาพได้ตามสถานที่ต่างๆนะครับคือพกไปตัวเดียวอ่ะจบไม่ต้องมีสายอะไรมากมายถ้าจะมีสายชาร์จก็เสียบง่ายมากคือแปะเป็นแม่เหล็กด้านข้างนี้ แค่นั้นเอง อ่ะโดยรวมผมก็รู้สึกว่ามันทำมาเจาะตลาดต่างกันเนี่ยคือไอเนี่ยยังไงก็เน้นสะดวกไปนู่นไปนี่ได้คือเครื่องเดียวเนี่ยแค่เนี้ยจบอยาก present อยากไปต่อจอใหญ่ก็เอาสาย DisplayPort เนี่ยฮะเนี่ยต่อออกจอได้เป็น Windows ลงโปรแกรมอะไรก็ได้คือยังไงเนี่ยก็ต้องตั้งเป็น station ไว้จะไปร้านกาแฟก็ต้องหาปลั๊กทีนี้ ถามว่าจะแก้ปัญหาทั้งหมดให้อยู่ในเครื่องเดียวจบยังไง ไม่ยากครับเงินอย่างเดียวเลยฮะซื้อ Companion 2 ตัวเดียวจบเลยแต่น้ำหนักมันจะไม่ใช่แบบนี้นะน้ำหนักไอเนี่ยแค่สเปคถ้าเท่ากันเลยนะสเปคถ้าเท่ากับตัว Cintiq นะแต่ไอตัวนั้นอะหนัก 1.7 โลอันนี้หนักประมาณ700 กรัมคือหนักกว่าไอเนี่ยโลนึงเมื่อยอะเมื่อยบอกตรงคือแค่ไอเนี้ย700 กรัมกำลังพอดีแต่ถ้าหนักกว่านี้เป็นโลเนี่ยคือผมว่าการใช้งานจะไม่ได้เหมือนไอตัวนี้ละจะเริ่มขี้เกียจยกไปนู่นไปนี่มากสมมุติมีเงิน 80,000 เนี่ยซื้อ station 1ตัว2ตัวตัวเนี้ยได้อันหนึ่งกับซื้ออันเนี้ยอีกอันหนึ่งรวมแล้วเนี่ยมันจะราคาพอๆกับไอ companion ตัวเดียวเลยแล้วทำงานได้เหมือนกันซึ่งไอ Cintiq ตัว companion เนี้ยการทำงานไม่ได้ต่างกับตัว 13HD นะ อย่าคาดหวังเรื่อง CPU หรือเรื่องอะไรที่เขาเอามาทำการตลาดมากถ้าจะทำงานวาดอย่างเดียวเนี่ยไม่ต้องไปเทียบสเปค CPU เลยคือ i3 ก็ทำงานได้แต่ RAM 4 GB มันน้อยมาหน่อยเพราะถ้าผมเล่นเว็บเยอะอย่างเงี้ยมันก็จะแรมหมดถ้าแรมหมดเมื่อไหร่วาด Photoshop สมมติงานละเอียดสูงๆเงี้ย300 dpi แบบโปสเตอร์ยักษ์เงี้ยอืดเลยก็ต้องเลือกงานโดยดีคือถ้างานหยาบร่าง เก็บงานนิดหน่อยก็ใช้ตัวนี้ทีนี้ก็ยังเหลือแค่ test อันสุดท้ายนะครับคือลองเล่นเกมดูซึ่งผมก็บังเอิญ มีอยู่เกมเดียวคือ .a2 นะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องใช้คีย์บอร์ดแล้วก็ใช้เมาส์ประกอบเราลองดูว่ามันจะทำ frame rate ได้ประมาณไหน คือถ้าที่ผมหาเนี่ยไม่มีใครเอา Surface มาเล่น .A นะครับ เราอาจจะเป็นที่แรกที่ทำขอปรับกราฟิกให้ต่ำเตี้ยก่อนนะฮะ ความละเอียด 1,200 เลย 1,200 เล็กเกินไป ต้องใช้ความละเอียดเท่ากับจอของมันนะครับ คือ 2160 คูณ 1440 ตัวเมาส์ถึงจะเขาเรียกว่าอะไรถึงจะตรงนะครับ แต่ว่าความละเอียดเยอะขนาดนี้ก็จริง แต่ว่าผมปรับทุกอย่างต่ำสุดแล้วนะ frame rate ตอนนี้นะ ยังไม่เข้าเกมเลยนะ 30 กว่าเองตอนนี้หลังเครื่องค่อนข้างร้อน เราก็ต้องเลือกตัวที่ skill ปาเถื่อนเยอะที่สุดนะฮะ โอ้ ออกมาแล้ว จะเล่นรอดไหม แต่ frame rate เหลือแค่20 กว่าเองนะ มา test กันเลย คือถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละ แต่คง หงุดหงิดอะ เนี่ยนะฮะเฮียเล่นได้จริงๆด้วยวะ <laughs> ก็คุ้มนะ เล่น .A ได้ คือถ้าปรับความละเอียดต่ำกว่านี้ frame rate ก็คงขึ้นตอนนี้ frame rate อยู่แค่ 20 เองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ Surface Pro 3 ตัว i5 RAM 4 GB SSD 128 GB จะไปนอนบนเตียงอยู่ก็ ยกไอเนี้ยไปอันหนึ่ง เนี่ยไปนอนวาดเขียนนะฮะ ไปมหาลัยหรือว่าใต้ตึกก็เข้าห้องน้ำหรือว่าไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปต่างจังหวัดกลับบ้านจะได้ไม่ต้องขนทั้ง notebook ทั้ง Cintiq ไป เอาตัวนี้ไปก็พอเราจะได้งานหยาบๆมาร่างแล้วก็มาเก็บงานจริงที่เครื่องใหญ่เรานะโอเคจบคือไม่รู้ว่ามีอะไรตกหล่นไปหมดหรือเปล่านะดูจากโพยแล้วก็หมดละ จอ 2K ชัดมากใหญ่ดีแล้วก็มันจะมีคือมันจะ auto rotate เอง แต่ผมไม่ชอบผมรำคาญผมก็ไปปิดมันซะอยู่ด้านข้างนี่นะฮะตั้งค่าแล้วก็ ล็อกหน้าจอมันซะ ตรงนี้เงียบ นะครับ เรื่องสุดท้ายของท้ายสุดละรู้ป่ะมันขาดอะไรไอ้พวก notebook พวก tablet พวกเนี้ยมันขาดอย่างเดียวเลยคือมันขาดที่ใส่ซิมการ์ดเพื่อที่เราจะได้เล่นเน็ตเหมือน tablet ทั่วๆไปพอมันเป็น notebook เป็นลง Windows อะไรปุ๊บมันก็จะเป็นคอมไปเลยไอ้นี่มันก็เหมือนคอมเหมือน notebook เครื่องนึงเลยนะไอ้พวกเนี้ยมันใช้แต่ wireless ไงถ้าไม่มี wireless ก็เล่นเน็ตไม่ได้แต่ถ้าเป็น tablet มันใส่ซิมเข้าไปมันก็เล่นเน็ตได้ถูกป่ะแต่ว่าคือทำมาขนาดนี้แล้วอะแม่งไม่ทำมาเพราะถ้าไอ้พวกบอร์ดอย่างเงี้ยมันใส่ซิมการ์ดได้สามารถใช้ 3G 4G อะไรได้ไอ้ notebook พวกนี้ไปข้างนอกแม่งก็ต้องใช้ได้เว้ยเวลาผมไปเที่ยวแล้วเอางานไปทำแล้วไม่มีเน็ตอันนี้เป็นเรื่องบ่นเฉยๆนะฮะไอเนี่ยมึงทำมาแบบ mobile แล้วอะแต่ว่าเล่นเน็ตไม่ได้ต้องมี Wi-Fi ใช้ wireless เท่านั้นนะครับ จบ